สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน
สวัสดีค่ะเด็กๆ
วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันกับครูนุชและครูอ้อมค่ะ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเรายังเรียนรู้กันในหน่วย หิน ดิน ทรายนะคะ และในวันนี้นะคะครูอ้อมเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรคะ
วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับทรายค่ะ เมื่อวันก่อนๆเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหิน ดินไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับทรายค่ะ ว่าทรายมีประเภทไหนบ้าง มีลักษณะรูปร่างและมีประโยชน์อย่างไรค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเด็กๆเราไปเคลื่อนไหวร่างกายกันก่อนนะคะ ในวันนี้นะคะครูอ้อมจะพาเด็กๆมาเคลื่อนไหว ตามคำบรรยายค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลกันนะคะ เด็กๆเดินตามคุณครูไปลงเรือกันเลยนะคะ ให้เด็กๆก้าวขาลงเรือทีละคนทีละคนนะคะ แล้วช่วยคุณครูพายเรือค่ะพาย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  เรือชนโขดหินดังปัง เด็กๆกระโดดลงน้ำค่ะ แล้วก็เจอปลาฉลามเด็กๆว่ายน้ำหนีขึ้นฝั่งเลยนะคะว่าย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  เด็กๆขึ้นฝั่งมาแล้ว เด็กๆไปเจอเสือ เด็กๆวิ่งหนีเสือค่ะ วิ่ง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  เสือตามมาไม่ทันแล้ว เด็กๆค่อยๆเดินย่องเบา เบา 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 เด็กๆเจอขอนไม้ทุกคนกระโดดข้ามขอนไม้ค่ะ กระโดด เจออีกหนึ่งขอนกระโดด แล้วจากนั้นเด็กๆก็ไปเจอเหยี่ยวค่ะ เหยี่ยวบินมาเฉียวหัวเด็กๆทุกคนย่อตัวลงค่ะ แล้วก็เดินก้ม ก้ม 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 เด็กๆมาเจอ หาดทรายที่มีแต่ น้ำและทรายที่สวยงาม เด็กๆค่อยๆเอามือโกยทรายขึ้นมาค่ะ แล้วก็โรยทรายลงไปบนพื้นนะคะ โรยโรยโรยไปให้หมดเลยค่ะ แล้วเด็กๆขึ้นรถกลับบ้าน กับคุณครู
ค่ะเด็กๆคะเมื่อวันก่อนๆนะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของหินและดินความหมายและความสำคัญไปแล้วนะคะในวันนี้ค่ะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของทรายค่ะว่าทรายมาจากไหนและทรายมีกี่ประเภทเราใช้ทรายทำประโยชน์อะไรบ้างเด็กๆอยากรู้ไหมคะ
ทรายคือหินที่ถูกบดละเอียดจนเป็นเม็ดเล็กๆนะคะเด็กๆจะมีลักษณะล้วนซุยไม่เกาะติดกันค่ะ
สำหรับงานก่อสร้างนะคะเด็กๆเราสามารถแบ่งประเภทของทรายเป็นสามประเภทค่ะคือ หนึ่ง ทรายละเอียด สอง ทรายหยาบ และ สาม ทรายถมค่ะ
ทรายละเอียดนะคะคือทรายที่มีเม็ดละเอียดมีลักษณะก้อนกลมเล็กๆเหมาะแก่การผสมเพื่อใช้ในงานฉาบและงานก่อเล็กๆน้อยๆ
ทรายหยาบนะคะก็คือเป็นทรายที่มีลักษณะหยาบมากกว่าค่ะมีลักษณะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะคะเหมาะสำหรับการนำไปผสมเพื่อใช้ในการสร้างเป็นโครงสร้างค่ะ
ต่อไปนะคะทรายถมค่ะคือทรายที่มีส่วนผสมทั้งทรายละเอียดแล้วก็ทรายหยาบเหมาะแก่การนำไปถมที่เราสามารถนำทรายมาใช้เป็นส่วนผสมในการก่อสร้างได้นะคะโดยเราจะใช้ทรายแม่น้ำค่ะ
สำหรับการนำทรายขึ้นมาใช้ประโยชน์นะคะเด็กๆเราจะใช้เรือดูดทรายขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วลำเลียงมาตามท่อนะคะเพื่อแยกลักษณะของทรายให้เป็นทรายหยาบทรายละเอียดค่ะ
นอกจากทรายจะใช้ในงานก่อสร้างแล้วนะคะเด็กๆยังมีทรายอีกประเภทหนึ่งค่ะที่เรานำมาใช้ทำเครื่องแก้วค่ะซึ่งเรียกว่าทรายแก้วค่ะ
ซึ่งการทำเครื่องแก้วนั้นนะคะเด็กๆมีวิธีการทำก็คือเราจะเผาทรายจนหลอมละลายค่ะแล้วเราก็จะใช้วิธีขึ้นรูปให้เป็นรูปทรงเครื่องแก้วที่สวยงามค่ะเรายังสามารถนำทรายมาใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆได้ด้วยเช่นการทำกระดาษทรายค่ะแล้วก็ยังเอามาใช้เป็นส่วนประกอบในงานเคมีต่างๆด้วยเด็กๆมาดูสิคะนี่ค่ะตามภาพเลยนะคะประโยชน์ของทรายค่ะเราเอามาใช้ทำเป็นกระดาษทรายเอามาทำเป็นเครื่องแก้วต่างๆเอามาใช้เป็นนาฬิกาทรายและเรายังเอาทรายนะคะมาใช้ในการก่อสร้างสร้างบ้านและสร้างตึกค่ะ
สำหรับใบกิจกรรมวันนี้นะคะให้เด็กๆระบายสีรูปภาพค่ะเมื่อระบายสีรูปภาพเสร็จแล้วนะคะในส่วนของชายหาดนะคะให้เด็กๆทากาวแล้วหาทรายโรยในส่วนที่เด็กๆทากาวให้สวยงามนะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วส่งรูปภาพมาให้เพื่อนๆและคุณครูในไลน์นะคะต่อไปเราไปเล่นเกมกันนะคะเด็กๆสำหรับเกมวันนี้นะคะคุณครูจะส่งลิงก์ให้เด็กๆในกลุ่มไลน์ห้องนะคะ
เด็กๆพร้อมที่จะออกกำลังกายกันหรือยังคะเดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายกันค่ะ
สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กระโดดห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของทรายค่ะ เราได้เรียนรู้ว่าทรายมาจากไหน และทรายมีกี่ประเภท ทรายมีทั้งหมดสามประเภทใช่ไหมคะ มีทั้งมีหนึ่งทรายละเอียด สองทรายหยาบ และสามทรายถมนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยทรายยังมีประโยชน์มากมายที่เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ เช่นเราเอาไปใช้ในการก่อสร้างและเรายังใช้ทำอะไรได้อีกคะคุณนุช
เอาไปทำเครื่องแก้วค่ะ ทำนาฬิกาทราย แล้วยังไปทำกระดาษทรายได้ด้วยค่ะเด็กๆ
วันนี้นะคะคุณครูอ้อมกับคุณครูนุชก็จะขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ ขอให้เด็กๆทำกิจกรรมอย่างสนุกสนานนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปค่ะ ในหน่วยวันขึ้นปีใหม่ค่ะเด็กๆ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ